ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็กลับมากับพบกับช่อง Lekker 32 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในคอนเทนต์ของเกมอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเกมเดิมเลยนะครับ geoguessr นะ ใครที่ดู EP 1 มาแล้วก็มาดู EP นี้กันต่อได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเล่นสุ่มแผนที่เหมือนเดิมเลย ก็ EP ที่แล้วนะครับ ผมก็เล่นเป็นแบบในประเทศไทยนะ วันนี้เราจะไปแบบต่างประเทศกันเลยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเข้าไปในที่ Single Player กันเลยนะ นี่ Classic Mode นะ วันนี้เนี่ย ก็จะเล่นในโหมดที่เป็นสถานที่ที่มันมีชื่อเสียงชื่อดังในโลกนะ มาดูว่าวันนี้ความรู้ที่มีในหัวนะครับ ไม่รู้จะมีมากสักแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เลือกโหมดนี้เลยนะครับ Famous Place นะครับ ไปเริ่มดูกันเลย ว่าจะได้สักกี่ข้อนะครับจะถูกหรือเปล่า อ่ะตอนนี้เรามากันที่ที่แรกเลยนะครับ มีสิงโตนะครับ นี่ จะเอาสิงโต เอ็มที่ไหนเนี่ยปึ๊บ Major General Sir Henry Havelock During the campaign in India Henry ใครเนี่ย อังกฤษหรือเปล่า น่าจะอังกฤษนะเนี่ย เพราะมันมีสิงโตอยู่ด้วยนะครับ ไหนดูยอดสิ มีธงชาติ โอ้อันนี้ชัดเจนเลย นี่คือสัญลักษณ์ของอังกฤษอีกหนึ่งอย่างก็คือเจ้าตัวรถ ไอ้รถบัส2ชั้นเนี่ยนะฮะ นี่ แน่นอนครับอังกฤษ น่าจะลอนดอนด้วย แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เราเลื่อนไปอังกฤษนะ น่าจะลอนดอนนะฮะ อ่ะ ไปดูกันเลย มันจะใช่ลอนดอนหรือเปล่า ปึ๊บ นี่ ดูเข้าไป 5 4 3 2 ดูกันเลยนะครับ เมื่อกี้ลืมจับเวลานะ วันนี้จะไม่จับเวลานะ จะทายให้ถูก สัก 5 ที่แล้วกัน เขาบอกให้ทาย 5 ที่ ดูสิ นี่ มันอยู่ห่างไป 2 กิโลนะครับ มาดูว่ามันคือที่ไหนชื่ออะไรเนาะ มันคือจัตุรัสทราฟาลกา อันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับที่นี่ อังกฤษก็จะรู้จักพวกบิ๊กเบนนะ สะพานลอนดอนอะไรประมาณนี้นะ พระราชวังปักกิ่งแฮมนะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ อันแรกก็ถือว่าใกล้อยู่นะ2กิโลนะครับ ต่อไปเราไปดูอันที่2กันเลย ที่นี่คือที่ไหนสถานที่ชื่อดังระดับโลก โอ้โหนี่มุมสูงเลยเนี่ย เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เสาแบบนี้มันของกรีกหรือเปล่า เป็นเสาดูไม่ค่อยชัดนะเป็นเสาทรงกรีก ไม่แน่ใจว่าเป็นดอริกหรือโคริเทียนนะเสาลักษณะเสาอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเลื่อนไปดูหน่อย มันอาจจะไม่ใช่กรีกก็ได้โอ้อันนี้มันเลื่อนไม่ได้ด้วยนะมันเป็นรูปถ่าย360องศาเพราะฉะนั้นเดาว่ามันน่าจะเป็นกรีกนะครับนี่ น่าจะเป็นกรีกนะ แต่ก็อาจจะเป็นโรมันก็ได้อยู่ในอิตาลีก็ได้ เพราะว่าเสาพวกนี้ โรมันก็เอาไปใช้เหมือนกัน ที่เราชอบ พูดกันผิดว่านี่คือเสาโรมันจริงๆไอ้เสารูปทรงแบบเนี้ยมันคือเสาทรงของกรีกนะ โรมันเนี่ย อ่ะขอ ดูก่อนแล้วกันนะแต่เมืองใหญ่อย่างนี้มันอาจจะเป็นโรมันก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นกรุงโรมก็ได้ ดูป้ายสิ โอ้ป้ายก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย อ่ะแต่ว่ากรีกกับโรมันก็อยู่ห่างกัน ไม่เท่าไหร่นะประเทศมันอยู่ไม่ไกลกันมาก เอ้ยแต่มันดูออกไปทางโรมันเลยนะ เฮ้ยมันโรมันหรือเปล่าเนี่ย มีบันไดมีเฮ้ยประตูซุ้มโค้งนี่หน้าต่างประตูซุ้มโค้งต้องเป็นโรมัน กรีกจะไม่มีอะไรแบบซุ้มโค้งนี้ผมว่าต้องเป็นโรมันนะฮะโรมันก็คืออาณาจักรโรมันในสมัยก่อนอยู่ในอิตาลีก็คือกรุงโรมนั่นเอง อ่ะถ้าวิเคราะห์มาอย่างเยอะเลยตอบมันต้องอยู่ในกรุงโรมไอ้ที่ที่เนี่ย จะผิดหรือถูกมาดูกันนะฮะ จะรอดหรือจะร่วงอ่ะ1 2 3ดูกัน โรมันนะฮะ โรมันไม่ใช่นะครับ สรุปมันคืออยู่ที่กรีกนะนี่ผมไปคิดเยอะไปประตูซุ้มโค้งนี่หน้าต่างประตูซุ้มโค้งต้องเป็นโรมันเลยนะถ้าผิดนี่ฮาเลยนะอ่ะ โอ้ได้แต้มน้อยมากเลยโธ่นะ เพราะว่าลักษณะเมืองมันคล้ายๆกันนะครับอ่ะ อันนี้พลาดไม่เป็นไรเราไปดูอันต่อไป นะครับ อ่ะที่นี่ที่ไหนครับ โอ้นี่อยู่ในประเทศโปรตุเกสอันนี้คือธงโปรตุเกส นี่ธงโปรตุเกส ต้องเป็นปราสาทที่ไหนทักที่หนึ่งในโปรตุเกสนะครับ ก็ไม่ได้รู้จักที่เที่ยวในโปรตุเกสเลยเนาะ คาเฟ่อ๋อนี่โรงแรม ไม่ใช่เป็นคาเฟ่ แน่นอนว่าเป็นปราสาทในโปรตุเกส นะครับ งั้นเราเดาไปเลยนะไม่ต้องเสียเวลานะ โปรตุเกส ส่วนเมืองที่จะ เลือกก็ อันนี้แล้วกันลิสบอนนะเมืองหลวงมันไปเลย ดูดิได้เปล่านี่ <laughs> ธงชาติช่วยชีวิตนะครับ ที่นี่มันคือที่ไหนกันเรามาดูกันนะครับ มันคือพระราชวังแห่งชาติเปนา อ่ะต่อไปเลย ถือว่า3อันพลาดไป1อัน นะครับ เฮ้ยนี่มันคุ้นๆนี่ที่มันที่ไหนเนี่ย ไอ้ซุ้มประตูแบบนี้ แน่นอนครับอยู่ในยุโรป อ๋อนี่ อันนี้เป็นรูปแบบ ถ่ายแบบ360องศาอีกแล้วนะครับ ไอ้ประตูตรงนี้เนี่ยเมืองในยุโรป ไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหนนะ โอ้โห อันนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับเนี่ย เราดู รอบๆดีกว่าว่ามันมีป้ายหรืออะไรบอกทาง ที่พอจะช่วยเราได้ไหม ไม่มีอะไรช่วยได้เลยนะครับ มีอะไรช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะ มันคือที่ไหนเนี่ย รู้แค่ว่ายุโรป ซุ้มประตูตรงนี้ มันประเทศอะไรเนี่ย เสาแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้ มันอยู่ในเยอรมันหรือเปล่าดูธงสิ โอ้ธงก็ไกลมากเลย แม่ตาลุงก็ยิ้มเลย เราดูใกล้ๆตาลุงคนนี้ดีกว่า ว่ามีอะไรให้เราดูบ้าง ไม่มีเลยนะเนี่ย มันอยู่ในประเทศอะไรก่อนเนาะ อ่ะงั้นเดาเลยนะครับเดาเลยอันนี้ไม่รู้จริงๆ ลักษณะเมืองหนาวๆอย่างนี้ขอเดาเป็น เจ้าประตูตรงนี้ขอเดาเป็นอะไรดี ไม่แน่ใจว่าจะตอบเยอรมันหรือว่า รัสเซียดีนะครับ อ่ะผมลองเป็นเยอรมันแล้วกันครับ อ่ะเบอร์ลินไปเลยครับไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันปั๊บลองดูครับ เอ้ย <laughs> ถูกนะเดาถูกนะครับ มันคือประตูบรันเดินบวก ประตูบรันเดนบวก อันนี้ประวัติศาสตร์ตรงนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ลืมไปแล้ว นะครับ อ่ะแต่ถือว่านี่ ใช้วิชาเดาได้ถูกต้องนะครับ4อันก็พลาดไปอันเดียวเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยของวันนี้นะครับ ที่สุดท้ายที่เราจะมาดูกัน ลักษณะรูปทรงก็ ยุโรปอีกแล้วนะ หนีไม่พ้นยุโรปเลย อันนี้อยู่ที่ไหนมาดูสิ มันคือที่ไหนนะ อ่ะเราดู เราหาธงหาอะไรให้เจอนะครับ เผื่อจะได้ตอบถูก ดูที่ร่มของคนนี้สิ ฟรีทัวร์ แล้วมันเหมือนมีธงสเปนอยู่ บนร่มเขานะครับเนี่ย เห็นเหมือนธงสเปนอยู่ ย้อนกลับไปดูใหม่ อ้าวหายไปแล้ว2คนเมื่อกี้ นี่ครับลักษณะเหมือนธงสเปน เหมือนธงสเปน กาติส ไม่แน่ใจว่าชัวร์หรือเปล่านะเราต้องไปดูตามซุ้มมุมตึก ต่างๆนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้
2,000 years later.
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นเหมือนธงประเทศเดนมาร์ก เดนมาร์กเหรอตัวหนังสือเมื่อกี้ก็เหมาะที่จะเป็นเดนมาร์กนะ งั้นตอบเดนมาร์กดีกว่า เดนมาร์กแล้วกันนะ อ่ะ เพราะว่าเดนมาร์กมันมี2ธงอิตาลีมีธงเดียวผมตอบเดนมาร์กแล้วกันนะครับถูกไม่ถูกไม่รู้อ่ะลองดู เดนมาร์กจริงด้วย ที่นี่มันคือโคเปนเฮเกนเหรอ อยู่ที่โคเปนเฮเกน สถานที่นี้มันคือที่ไหนกัน อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเนาะ อามาเลนโบก ไม่นึกอาใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าหาเจอแบบใกล้เคียงนะ4ที่นะฮะอีกที่หนึ่งคือสับสนนะครับระวังกีกโรมันนะครับเรียบร้อยเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ